ไก่แม่ลูกอ่อนอุ้ยกำลังน่ารักเลยไก่แจ้ มีทั้งไก่แจ้ทั้งพี่หมาพี่แมวเลยนะคะ แต่พี่แมวไม่ทำไก่นะคะ อยู่ด้วยกันด้วยความรักนะคะ นู่น ดูไก่แจ้นะคะ น่ารักน่ารัก สีสวยด้วยไก่แจ้ตัวนี้ ดูสิคะเขาหาอะไรกิน อ๋อ นุ่นไก่กำลังฟักอยู่ในนู่นมามืดๆ อันนี้หนึ่งแม่ นู่นอีกหนึ่งแม่ อะไรลูก หาอะไรลูก หาอะไร หาอะไรเอ่ย หาอะไรกินลูก หาอะไรกิน